หักเนื้อเสียงวันนี้ นั่งขัดสมาธิอีหอกหัก
นั่งขัดสมาธินะ
มาไม่กี่ครั้งแล้วไอชิบหาย เอามาเดี๋ยวกูลงแป้งให้ผัวมีแล้วไม่ต้องเอานะ
ฮะ
ผัวมีแล้วไม่ต้องเอาเพิ่ม
ไม่เอา
เออ
มือมันสั่นละอาจารย์
มือสั่นอีสัตว์ ร้องแต่เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวลงแป้ง <coughs> ลงแป้งให้ใช้ อ๋อ อันนี้ของของมึงใช่ไหม ผัว จะไม่ได้ผัวนี่ สนเปล่า มีคนกลัวพี่บูลไม่เคยกลัวใคร ใช่พี่
หมดความกลัวแล้ว
หมดแล้ว ในช่างใหญ่ ใส่ยังต้องใส่เอวนะวันนี้รู้ป่ะ อ๋อ พี่บูลไม่เคยกลัวใครรู้ไหมแหมกูว่าได้ได้ใกล้ๆแหละอีแต่กูจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะ เอออีแนทอีนกเอออีฮา หายไปเป็นกับปีอีเหี้ย เกณฑ์ชะตาจะได้ผัวแล้วมึง หาไปอภิบูลให้เขาเลย ไม่ใช่ ขอให้กิจการ
บ้าน
บ้านแชร์เบอร์รวยลอตเตอรี่มึงนี่เทาทั้งนั้นเลยอีสัตว์ โอเค ได้ ขอให้กิจการบ้านแชร์เบอร์รวยลอตเตอรี่รุ่งเรืองรุ่งเรือง หวยรางวัลที่หนึ่งก็ผ่านมาแล้วแหม่นิดเดียวไม่งั้นมึงถูกเองอะไรเงี้ย
ปูยังไม่มาอาจารย์ให้ปูมาละ
ปูจะปูอะไรนะ
หนูเคยฝันว่าเป็นปูเจ้าสมิงพราย
ปูเจ้าสมิงพายไอสัตว์วันนี้ได้พายแน่มึง มึงได้พายเรือแน่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อน สมิงพายก็มา อีเหี้ยยังไม่ทันจะอะไรเลยมึง ชิบหายแล้วพายก็มา แม่อีสัตว์ มึงมีหอกหักพระแสงของเงาอืมอืม อืมโอ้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  อีอี เอาเหี้ย มีอะไรอีก นอกจากเลื้อยเนี่ยมีดีอะไรอีกฮะ นอกจากเลื้อยมีดีอะไรอีกอืม เอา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 เจ๋ง ค่มีเอาแค่นี้พอเอ้าเอา เอามีดีอะไรอีกอืม เอาเอา เอาเอาบาร์จะได้บาร์จะได้ บาร์จะได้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 เอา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 เหี้ยไม่เหนื่อยเออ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 ไม่มีหมากให้แดกนะไอ้สัตว์เออเออขายเอาหมากกันมั้งโอ้ยโอ้ยอีเหี้ยแดกเหล้าไหม เอาเหล้าไหมเอาเหล้าด้วยเอาพี่บูลมา แดกเหล้าหน่อยเอาเอาเอานี่เอามึง มาที่นี่ต้องสี่แก้ว ถ้าไม่สี่แก้วไม่ใช่กู อ่าน้อยๆแก้วแรกแด่เท้าวิรูปักโขพญานาคให้มึงก่อนเลยอ่ะ โอ้ยสัตว์ แหม อืมปึ๊บ รูปักนิดหน่อยเออต่อไปเท้าวิรูหก เยอะนิดนึง <coughs> ใครไม่เชื่อไปดมได้นะเว้ย หรือไม่ใช่เอาไปแดกเลยไอ้นี่ไอ้นี่น้ำลายไหลอีสัตว์ อ่ะ แด่เท้าวิรูหก อืมนั่นแหละมึงรอแต่เมื่อวาน แด่เท้าทศรสเต็มเต็ม แหมเดี๋ยวเปิดให้อีสัตว์ อ่าเท้าทศรส หนึ่งนี้ โอ้ไอสัตว์ แล้วสุดท้ายแด่ท้าวเวสสุวรรณ มึงไม่ต้องร้องขอชีวิตอีเหี้ยเลยแก้วหนึ่ง อ่ะ แก้วท้าวเวสสุวรรณโนผู้ยิ่งใหญ่ นี่อีสัตว์เอ้ย มึงจะพูดได้ยังไงอีเหี้ย โอ้โหไอสัตว์เอ้ย แหม อือหือเริ่ม โอ้โหไอสัตว์คราวนี้ไม่เลื้อยฟอร์มดี แต่ไม่พูดพูดหน่อยสิ เอาเร็วเป็นไงบ้างอีนี่เป็นไง ฮะ เป็นไงบ้าง ฮะ เอาเอาเอาว่าไง แบบอีสัตว์พูดดิหอกหักไหม พูดมา เออเอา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 เฮียโอ้โหไอสัตว์ลงลงลงโอ้โหโอ้โหโอ้โหคราวนี้ไม่เลื้อยไม่แย้มอีสัตว์ พวกนี้มันจะมาตามช่วงอายุอ่ะ อ่ะ เอาว่าไงจ๊ะ มีอะไรจะบอกไหมไม่บอกก็ถีบล่วงเลย ไง อืม อืมอ่ะอ๋อโอ้โอ้โอ้โหไอ้เหี้ยมีชี้ด้วยคราวนี้แม่เอาคุยดิเหี้ย อุ้ยมีเสียงไอ้สัตว์ อะไร ว่าไง มึงเป็นไรมึงจะเอาอีกแก้วเหรออ่ะได้เอาอีกแก้วหนึ่งอ่ะเอาอีกแก้วหนึ่งอีกไม่พูดมันบอกขออีกหนึ่ง เนี่ยมึง ไอสัตว์ไม่พูดมึงไว้ อ๋อถ้ามึงชี้ชูสองเนี่ยเดี๋ยวขอสอง อ่ะเอาไปขออีกหนึ่งแก้ว อืมอีกนิดนึงนิดนึงแหม เออนี่เลขหนึ่งขออีกหนึ่งแก้ว เอาแหมไอสัตว์แก้วแก้วห้าได้ทำอืดอีสัตว์ เสร็จแล้วมึงก็พาไปนอนตรงนู้นนะ
โอ้ไม่เป็นไร
เป็นไงนี่กูขอสิบไปเลย เอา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 เรือไปนู่นข้างหน้านะข้างหน้านะเอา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 มาเลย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 นู่นเลยไปไปหน้านู่นเออนู่นไปมึงเอาเอาน้ำไปฉีดข้างหน้านู่นไปเลย ไปเอออีหอกหัก แหม แหม มามึง นะ
หนูเสริมดวงแล้วก็
อ่านั่งกันมานะจะเอาผัวด้วยใช่ไหม
ค่ะ ถ้าพวกพวกไม่เอาค่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
<laughs> เอาเอาเงินดีกว่า
ไปนะอีสัตว์ไปนู่นเลยแหมไอ้เหี้ย
คนนี้เหมือนเพิ่งมา
ใคร
คนนี้ อาทิตย์ที่แล้วก็มาที่มันเลื้อยกับ
อ๋อรู้
กินพริกอะ
ปล่อยมันเลย เสริมดวงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็นี่ อ่าไปไปนอนมุมมุมนู่นนะไปนอนมุมมุมซะเออไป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  ไปนอนมุมมุมเด้อ ไปนอนรอก่อนอีสัตว์ กูสามาตั้งแต่เมื่อวาน มันยังพูดไม่ได้เลยรอเวลา ใครไม่เชื่อว่าเราว่าเราจริงก็น้ำเปล่านะเอาไปแดกได้เลยนะครับเอาไปแดกเลย โอ้ยมึง ลุกถูกคนด้วย
หาหาปูนด้วย
นี่ โอ้โหอีสัตว์ สงบละ กูยืมทองที่คอมึงไปลากรถได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ อืม
ร้อยสาม เจ็ดโมงกว่า อืม
ยาวมากอันเนี้ย
ขอให้อะไรไว้ไอ้สัตว์อ่านไม่ออกเลย
ขอให้บ้านแคเจริญรุ่งเรือง
โอ้มึงสีเทาเหมือนกันเลย เฮ้ย
ใช่คนละบ้านคนละบ้าน
คนละบ้านกันใช่ไหม
เปิดบ้านคนละบ้าน
แล้วอะไรดีอ๋อแช่เดี๋ยววันนี้
ใช่
โทรศัพท์ขายเหมือนเดิมไหม
ไม่ได้ขายแล้วออกมาสามปีอะค่ะ
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ทำแชร์อย่างเดียวตอนนี้เล่นด้วยเป็นเท้าด้วย
เป็นเท้าด้วยเล่นด้วยดีไหมตอนนี้
อ๋อปีที่แล้วโดนไปสองล้านกว่า
โอ้โหไอ้สัตว์ปีนี้เอากี่ล้าน
ปีนี้ขอให้หนูได้ปีที่แล้วหนูโดนโกงไปสองล้านกว่าปีนี้ขอให้ได้คืน
เออ อ๋อไอ้เหี้ย
ค่ะ
จะได้คืนนะ
ค่ะ
ได้เยอะแม่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะให้อาจารย์ลองดูของข้างล่างให้หนูหน่อยว่ายังอยู่ด้วยไหม
โอ้ยังอยู่เว้ย
เพราะว่าหนูไม่ได้ครอบครูนานแล้ว
อ่าอีหอขับกระแสของแล้วเอาไปก่อน อืมโอ้ ทำไมใกล้ เออไอสัตว์เปิดแล้วเรียบร้อย ไป เฮีย ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมแบบมือ
เดี๋ยวนะ
เอาทองมาใช่ไหม แป้งออกมาเนี่ย ทำไมไม่เอาหัววะ
นะมันไม่ไม่มีใครเอาหนู
หรือมีมี อีสัตว์
หามาเกือบสิบปีแล้วไม่ได้สักที
พี่บูล เขาหามาเกือบสิบปีแล้วนะ เพิ่งได้มา
อ๋อ
เป็นไงไหมไปเที่ยวไหนไหม
ไม่รู้ไปถึงไหนไม่รู้
ไม่รู้ไปถึงไหนอ่ะ ตอนนี้รู้สึกยังไงมั้ง มีมึนด้วยอ่ะ
มัน มึนน่าจะน่าน่าจะเลื้อยอะไรมึน
งงอ่ะแบบดิ้นจนงง
หลับตานะไอ้หนู แบบมือ คนลุกอยู่มาอยู่นี่ นะอ่ะ โอ้อีสัตว์มึงสักนะมึง
ก็ถูกแล้วไง ใคร ก็ถูกแล้วไงใครมึนเนี่ยเขียนชื่อไปเลย
แปะนี่ แปะนี่นะ
แปะตรงไหนนะคะ
แปะหน้าปู
อ๋อนะ
ไหนพี่บูแนะนำ
นะครับเอา
ไปมีนกเรียบร้อยอีเวนเดี๋ยวกูเป่าให้แปะปู่นะ ให้แปะปู่เป็นสิริมงคลเอาไป ต่อคิวต่อไป
หนึ่ง